ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับได้ลองขับแล้วนะฮะสำหรับรถไฟฟ้าจาก Deepal ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับก็คือตัว SUV S07 แล้วก็ตัวซีดาน L07 เดี๋ยวผมจะไปทีละรุ่นนะครับจะได้ไม่งงกันนะฮะเห็นว่าจองกันไปเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไม่เสียเวลาในเรื่องของ Walk Around ดูนั่นดูนี่เห็นกันหมดแล้ว คนที่จองเขาก็ไปดูที่บูธที่งาน Motor Expo แล้วเอาเรื่องสำคัญเรื่องการขับขี่นะฮะแล้วก็ผมเจออะไรแล้วก็ข้อควรระวังเดี๋ยวให้เป็นข้อมูลความรู้ด้วยนะครับว่าคนจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้มีเรื่องการชาร์จอย่างเดียวมันต้องรู้ระวังอะไรอีกหลายๆอย่างเริ่มที่ตัวนี้นะฮะตัวซีดาน L07 นะครับหรือ L07 ในที่เขาเปิดตัวในงาน Motor Expo เนี่ยประกาศราคานะครับตัว SUV 1,399,000 บาทส่วนตัวนี้ 1,329,000 บาทนะครับราคาถูกกว่าตัว SUV 70,000 แต่คนส่วนใหญ่ 80% นะครับไปจองตัว SUV ก็คือตัว S07 นะฮะเพราะอะไรนะครับคือคนไทยเราชอบใช้ตัวแพงสุดอยู่แล้วตัวท็อปแต่จริงๆของ Deepal เนี่ยเขาเป็นท็อปทั้งคู่ ทั้งตัวซีดานและตัว SUV นะเพียงแต่ว่าตัว L07 เนี่ย หลังคากระจกเขาไม่มีม่านไฟฟ้าที่จะบังแดดอีกชั้นหนึ่งคนก็กลัวว่ามันจะร้อนแต่วันนี้ผมลองใช้งานแล้วเนี่ยบอกเลยว่า เฮ้ยถ้าเป็นผมนะ ผมเปลี่ยนมา จองตัว L07 รถขับดีกว่า นะฮะแล้วก็หลังคาไม่ร้อน นะครับเอาเรื่องหลังคาที่หลายคนคาใจนะครับเขาจะไม่มีม่านปิดแล้วมันจะเหมือนพวก Tesla Model Y เหมือน BYD Seal แล้วก็เหมือนพวก Volvo C40 ที่เป็นตัว Pure Electric นะแต่ผมลองมาหมดแล้ว หลังคากระจกของ Deepal L07 ไม่ร้อนเทียบกับอะไรเอาเทียบกับตัว S07 เลยก็ได้ นะครับ S07 ก็มีฉากใช่ถูก เอาหลังคากระจกอย่างเดียวก่อนนะครับผมเช็คกับทาง ฝ่ายผลิตภัณฑ์ของทาง Deepal แล้วด้วยสเปคหลังคานะฮะเฉพาะตัว L07 นะครับที่จะมีฉาบสารที่เรียกว่า Low E ป้องกันความร้อนไว้ด้านใต้ตัวหลังคากระจกฉะนั้นเรามองออกไปเนี่ยจะเห็นว่าหลังคาของ L07 มันจะขุ่นกว่าหลังคาของ S07 อยู่สักเล็กน้อย มันเป็นกระจกแบบ tint mirror เหมือนกันนะครับ มันจะมีสีชาอยู่ในตัว แต่ตัวของ L07 เนี่ยพอเติมตัว Low E เข้าไป มันก็จะขุ่นกว่า เอามือไปจับเนี่ยยังมีความร้อนอุ่นๆ แต่มันจะไม่มีความร้อนแผ่ลงมานะผมเทียบกับพวก Volvo C40 อะไรพวกเนี้ยพวกนั้นนี่คือร้อนแบบเหงื่อออกหน้าผากนะแต่ของตัว L07 วันนี้เราอยู่กันที่เมืองทองธานี แล้วก็ปูนทั้งนั้นเลยนะความร้อนเยอะมากแดดก็จัด ถือว่าหลังคาแบบเอาอยู่มากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความที่ลูกค้าก็กลัวกลัวไปก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าสื่อก็ยังไม่เคยได้ขับ เข้าใจว่าตอนนี้ใครที่จอง L07 ไปทางฉางอันหรือทาง Deepal เนี่ยเขาจะแถมฉากให้ด้วยเป็นฉากบังแดด แต่ผมยังไม่เห็นหน้าตามันนะครับนะก็คงจะเหมือนของแต่งที่ลูกค้าเทสลาเขาซื้อแต่งกันนะครับเทสลานี่ต้องซื้อนะครับหลายตังค์เหมือนกัน แล้วก็ของ Honda ก็มี Honda HR-V เขามีฉาก แต่ของ Honda มันจะพับไม่ได้ปุ๊บ มันก็จะเป็นแผ่นเขาก็เลยซอย 2 แผ่นใช่ไหมครับ เอาไว้เก็บของ Deepal มีเหมือนกันเพราะที่จีนเขามีหลายแบรนด์ที่ทำของแต่งพวกนี้ เขาก็จะแถมให้ แต่วันนี้ที่ผมลองนะ ไม่ได้ติดฟิล์มหลังคารถไม่ได้ติดฟิล์มเลย ที่ร้อนมาจริงๆเนี่ยร้อนจากกระจกรอบคัน ตัวหลังคาไม่ร้อนนะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่ เคยขับพวก Luxury Brand ก็ใจแบบเนี้ยแต่พวกนั้นเนี่ยราคา 4-5 ล้านนะครับ ถึงจะได้กระจกที่มันไม่แผ่ความร้อนลงมาแบบนี้โอเค พอบอกว่าไม่ร้อนแล้ว แล้วก็แถมฉากทำไมนะฮะมันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือค่ายอื่นเขาติดฟิล์มกัน เพราะเขาบอกว่าฟิล์มไม่มีผลอะไร แล้วก็พวกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เย็นเท่านี้นะครับ สารเคลือบ ทาง Deepal หรือทาง staff ของฉางอันเนี่ยแจ้งว่าไม่แนะนำให้ติดฟิล์มกรองแสงด้านใต้หลังคากระจกเขานะครับนะอาจจะมีผลกับตัวสาร Low E ที่เขาเคลือบมาข้างล่างฉะนั้นถ้าเกิดไปหา test drive ตอนนี้รถลงโชว์รูมแล้ว ถ้าคิดว่ามันไม่ร้อนรับได้สำหรับคนที่จองไปนะฮะยอดจองเนี่ย 3,500 คันเป็น L07 แค่ 20% นะครับ ก็ไปหาลอง test ดูอย่างที่ผมบอกถ้าไม่ร้อนก็เล่นได้ ไอตัวฉากบังแดดอีกต่อหนึ่งเนี่ยก็เก็บติดรถไว้ ก่อนหน้านี้มีค่ายที่มีสาร Low E ติดกระจก แล้วบอกว่าไม่ให้ติดฟิล์มก็มีเหมือนกันพวก Honda นะครับ ตอนหลังก็นู่นนี่นั่น กลายไปมาเหมือนว่าตอนนี้จะให้ติดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ของ Deepal บอกว่าไม่แนะนำให้ติด ขอดอกจันไว้นิดนึง ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด แต่วันนี้ผม test ด้วยตัวเองนะครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะง้างมาเหมือนกันไอ้เรื่องหลังคากระจกแล้วไม่มีฉากปิด เพราะว่าไปลองมาหลายค่ายแล้ว โอ้ถ้าไม่ใช่ Luxury Brand นะครับ คือไม่ใช่แบรนด์หรูอะร้อนหมดนะฮะขนาดพวก Volvo ยังร้อนเลยนะครับอ่ะแล้วคงอยากรู้กันด้วยใช่ไหมครับอ้าวแล้ว S07 อ่ะหลังคากระจกเหมือนกัน แต่เขามีฉากไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ตัวหลังคากระจกเขามีฉาบสาร Low E ไหมไม่มีนะครับ ตัววัสดุกระจกและสีเดิมเนี่ยสเปคเดียวกัน แต่ S07 ที่ราคา 1399 เนี่ยตัว SUV ไม่ได้ฉาบ Low E ไว้ เพราะว่าเขาให้ฉากบังแดดมาแล้ว นะแล้วถ้าเกิดขับ แดดช่วงสายๆ โดยไม่ปิดฉาก บังแดดของฝั่ง S07 เนี่ย ฝั่งนั้นร้อนครับ จะไม่เย็นเหมือนใน L07 ก็เคลียร์นะครับเรื่องของคนที่กังวล นะเรื่องหลังคากระจกจะร้อนไหม จนทำให้หลายคนตัดสินใจไปเอาตัว1.4 ล้านเลยนะครับ และที่ผมบอกว่าผมเชียร์ตัวนี้เนี่ยก็คือมัน easy to use นะครับ มันใช้งานง่ายกว่าตัว SUV เยอะเลย โดยเฉพาะตัวมาตรวัดเรือนไมล์ มันมีมาตรวัดเรือนไมล์ดิจิตอลวางอยู่บนพวงมาลัยอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเราเอาไว้ดูพวก มิเตอร์ต่างๆ รวมถึงมาตรวัดความเร็วนะครับ รถเนี่ยมันเงียบมาก รถไฟฟ้า แล้วก็เรื่องของ Touch and Feel ต่างๆ เนี่ยงานเก็บเสียงของเขาก็ค่อนข้างดีเนาะ มันก็เงียบทำให้ไม่รู้ว่า รถมันเร็วเท่าไหร่ มันดูยากถ้าเกิดจะดูเฉพาะ Heads Up Display ที่ยิงขึ้นไปที่กระจก นะฮะแต่ใน L07 เนี่ย เขาดูง่ายเขามีทั้งจอที่อยู่บนพวงมาลัย แล้วก็มี HUD ที่ยิงไปที่กระจก ในขณะที่ S07 เนี่ย S07 ตัว SUV มันมี HUD เหมือนกัน แต่มันไม่มีจออยู่บนพวงมาลัย มันมี ตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์และมาตรวัดความเร็วตัวเล็กๆ อยู่ตรงมุมของจอตรงกลางจอ Infotainment ซึ่งดูยากมาก นะครับ ฉะนั้นเราแบบเป็นคนรุ่นไหนดีรุ่นผมแล้วกัน รู้สึกว่ามันใช้งานง่ายไม่ต้องปรับตัวนะครับ ได้ฟังก์ชันได้ feel รถไฟฟ้านะแต่การใช้งานอื่นๆที่เราคุ้นชินเนี่ยมันยังมีเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็การเข้าเกียร์อะไรต่างๆก็เป็น direct shift นะฮะที่ก้านพวงมาลัยเนี่ยฝั่งขวามือ ก็ใช้งานง่าย ผมค่อนข้างจะ เชียร์นะครับเรื่องของ ฟังก์ชันที่มันลงตัวคือหลังคากระจก ฉาบสาร Low E แล้วก็ตัวมาตรวัดเรือนไมล์ที่ยังมีอยู่นะฮะแต่ให้ความทันสมัยเพราะว่าเป็นแบบ Full Digital นะฮะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของช่วงล่าง L07 เนี่ย ช่วงล่างค่อนข้างมีเสถียรภาพนะครับ นิ่ง ทางวิศวกรเขาบอกว่าเขาเซตมาสปอร์ต จริงๆ มันไม่ได้สปอร์ตอะไร ดีไซน์มันสปอร์ต แต่ช่วงล่างเนี่ย มันยังมีความ firm มีความนุ่มนวลนะครับ ไม่ได้แข็ง กำลังดีเลย ยิ่งวันเนี้ยจัด test พร้อมกับตัว SUV ก็คือ S07 มันเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ในราคา กับแพลตฟอร์ม มอเตอร์แบตเตอรี่ก็common กันใช้สเปคเดียวกัน นะมันต่างกันที่ในเรื่องของดีไซน์ของรถ แล้วก็ระยะยืดยุบของช่วงล่าง พอแพ็กเกจเนี่ยมันมาอยู่ในโฉมซีดาน มันนั่งสบายขับดีนะครับ คนในรถไม่เวียนหัว นั่งดีมากนะฮะดีไซน์มันแบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตใช่ไหมครับ แต่ช่วงล่างไม่ได้แข็ง ช่วงล่างไม่ได้ตึงอะไรเลยนะฮะนั่งสบายมากๆ เหมือนเรานั่ง Camry Accord แบบนั้นเลยนะค่อนข้างจะ เซ็ตช่วงล่างมาดีเลยนะครับ แต่ก็จะมีที่ต้องเรียนรู้ศึกษานะ อย่างเช่น ปีกนกเขาจะค่อนข้างยาวนะ รถจีนนะครับ ฉะนั้นจะไปขับคร่อมหรือวงเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับ ต้องดูดีๆนะฮะ ถ้ากระแทกเข้าไปเนี่ย ความที่ปีกนกมันยาวเนี่ย ปีกนกด้านหน้า โอกาสที่มันจะฉีกหักได้นะครับ เพราะว่า รถไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะไล่เบา ไล่เบามาจากโรงงานนะ จะเห็นในสเปคเนี่ยตัว L07 1,820 กิโลกรัมนะฮะ ตัน 8 ตัว S07 ตัน 9 เฮ้ย แต่แบตเตอรี่ลูกเบ้อเร่อเลย พร้อมเคสที่เป็นเคสเหล็กด้วยนะ แบตเตอรี่ขนาด 66.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมด้วยมอเตอร์ขนาดใหญ่ อินเวอร์เตอร์ลูกใหญ่ นะครับ แต่น้ำหนักรถเพียงเท่านี้ เพราะว่าเขาจะมีการไล่เบา ไม่งั้น ให้ถมแบตมาเท่าไหร่มันก็ไม่พอครับ จะเห็นพวกรถไฟฟ้าของเยอรมันเนี่ย วิ่งไม่ได้ไกลนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวมันเยอะ แต่ก่อนพวกรถไฟฟ้าถ้าไซส์ประมาณนี้นะ4เมตร7 4เมตร8เนี่ย มีแน่ๆ 2 ตันแบบ ต้นๆเนี่ย ตัวนี้ตัน 8 เท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีเรื่องของการไล่เบาจากเรื่องของวัสดุนะฮะ การรีด พวก ประตู body อะไรต่างๆ ให้มันบางนะครับ เพื่อให้น้ำหนักมันเบา ปีกนก บางหน่อยแต่ยาวนะครับ เพื่อให้มันมีเสถียรภาพ แต่ถ้าเกิดไปชนกับฟุตบาทเลี้ยวไม่พ้นเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเสียหายเยอะ นะครับรถจะวิ่งต่อได้ยากนะฉะนั้นการขับขี่ก็ขับแบบคนปกติแบบเราๆท่านๆนี่แหละ แต่ถ้าคิดจะเอาไปซิ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้รถเนี่ย วิ่งต่อได้ยากนะครับ จะไม่เหมือนรถน้ำมันทั่วไปนะฮะตรงนี้ก็ลองดูนะครับ มันจะเป็น สิ่งที่ต้องศึกษานะครับ แต่ที่ชอบก็คือ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็น multi-link แล้วตัวปีกนกเขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ปีกนกหลัง ปีกนกหน้าเนี่ยเป็นเหล็ก แต่จะบางหน่อย นะครับ ยาวด้วย แต่ที่ผมบอกเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ Deepal นะครับ รถไฟฟ้าจีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ของ Deepal ก็จะ น่าสนใจตรงที่ว่า multi-link นะครับ แล้วก็ปีกนกหลังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็มี ค้ำด้วยตัวปีกนกเองอ่ะดีไซน์ให้เป็นตัว H นะฮะ ก็เลยทำให้เวลาที่ขับในสถานการณ์ที่มันคดเคี้ยวเนี่ย อย่างวันนี้เขาทำ station เหมือนขับในเมืองใช่ไหมฮะ แต่ผมก็ ไปเหมือนใน track เลย ไปด้วยความเร็ว นะตัว L07 เนี่ย ช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับ คนในรถไม่เวียนหัว แล้วก็เกาะถนนมากๆนะฮะทั้งที่ยางเขา track เขาแคบกว่านะ ล้อ 19 นิ้ว แล้วก็โดยรวมเนี่ยมันใช้ยาวๆอ่ะ เราถึงจุดหนึ่งอ่ะวันหนึ่งราคารถมันก็จะเสื่อมลงดูจากพวกทุนประกันอะไรเงี้ยของรถไฟฟ้าเนาะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันแพงใช่ไหมครับในอนาคต 5 ปี 10 ปี แต่ระหว่างทางอ่ะเราประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดค่าชาร์จไฟใช่ไหมครับ ยิ่งชาร์จไฟบ้านมิเตอร์ TOU นะฮะชาร์จช่วง off peak อะไรพวกเนี้ย มันก็ยิ่งประหยัดเข้าไปอีก กิโลเมตรละ 60 ตังค์70 ตังค์ ยางอีกนะยางของล้อ 19 ก็ ราคาย่อมเยาวกว่าถูกกว่า แล้วรถเขาก็ไม่ได้ปลดล็อกให้คุณไปได้ไกลอะไรมากในเรื่องของ top speed เนี่ยมันกำลังดี นะครับ เท่าที่ผมลองนะ คุณต้องมาลองดูแค่เรื่อง มาตรวัดเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันแบบ มันใช้ง่ายแล้ว easy to use นะครับ แล้วก็ ชุดเครื่องเสียงเป็น Sony นะ ก็เสียงจะดีกว่า เครื่องเสียงของตัว S07 หน่อยหนึ่ง จริงๆ คนที่ดูเนี่ยอยากให้ผมเปรียบเทียบกับพวก BYD Seal อะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ มันอาจจะมีบ้างเพราะวันนี้ test 2คันแล้วมันมีคนที่เขาจองไปอ่ะ เขาแบบ ลังเลระหว่าง L07 กับ S07 และอีกเรื่องหนึ่งเวลาที่ใช้งานจริงแล้วเนี่ย เจอถนนที่มันเป็นคลื่นนะครับ ช่วงล่างมันนิ่งมาก นะครับไม่มีอาการกระเด้งกระดอนลอง take คันเร่งนะครับอย่างผมลองใน station ทดสอบอัตราเร่ง0ถึง100คือรถออกไปแบบเนียนๆนวลๆตัวเลข0ถึง100ของเขาเนี่ยทำมาอยู่ที่ 6.2 วินาทีโหนี่มันก็เยอะมากแล้ว เลขหลักเดียวเนี่ย ปกติรถยุโรปนี่ก็ต้องราคาหลายล้าน นะครับถ้าเลขแบบ 4 วิ 5 วินี่ก็คือมันจะซุปเปอร์คาร์แล้วนะนี่ 6.2 วินาทีก็แรงแล้ว นะครับเพราะว่าได้มอเตอร์ขนาดใหญ่ 190 กิโลวัตต์คิดเป็นแรงม้า 258 แรงม้า แรงบิดมหาศาลครับ 320 นิวตันเมตร และมอเตอร์เขาวางหลัง นะการขับขี่แบบค่อนข้างจะดีเลย ส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออนแบบ ternary ก็คือเป็น NMC นะสามแร่ธาตุนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ออกไซด์ แต่แบตเตอรี่เนี่ยจะไม่เหมือนกับตอนที่เป็นพวงมาลัยซ้ายขายที่จีนนะครับ ของที่จีนเขาเป็น CATL นะฮะก็จะเป็นชื่อดังหน่อย CATL แต่ของไทยเราเนี่ย แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็จริงแต่เป็น partner เป็นโรงงานแบรนด์จีนนะครับ ไม่ใช่แบบ แบรนด์ชื่อดังนะก็เลยทำให้ ทาง Deepal เนี่ยหรือฉางอันทำราคาออกมาได้น่ารัก นะฮะราคาไม่ไปถึงล้านห้าล้านหกในขณะที่รถเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับมาพร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะฮะลูกเล่นอีกเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นเดี๋ยวรอดู ว่า ราคาอะไหล่จริงๆแล้วเนี่ยของแบตเตอรี่ขนาด 66.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ไม่ได้แบบเป็นแบรนด์ชื่อดังเนี่ย ทาง Deepal เขาจะกดราคาแบต ลูกที่ 2 ในกรณีที่มันเกิดปัญหาอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น หรือคนใช้ยาวเนี่ย เขาจะแจ้งราคาลูกค้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็คง เช็คกับ dealer ได้แล้วเมื่อมีการส่งมอบทุกอย่างมันจะเข้าไปสู่ในระบบนะครับ แล้ววันนี้ได้ลองอีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกระบบความปลอดภัยอันล้ำสมัยนะฮะเพราะว่าผมก็มาส่องดูมามุดดูนะอยากรู้เหมือนกันว่าพวก Adaptive Cruise Control ของเขาเนี่ย ใช้ อะไรในการ สั่งการควบคุมนะครับ เราเห็นกล้องที่เป็นกล้องแบบว่า Ultra Wide นะฮะองศารับภาพเนี่ยกว้าง แต่มุดดูไม่เห็นเรดาร์ นะครับก็เออเฮ้ยใช้กล้องตัวเดียวเหมือนพวก Honda มันทำงานได้ดีไหมนะฮะวันนี้ก็ลองดูทั้ง Adaptive Cruise Control รวมถึงตัว Intelligent Adaptive Cruise Control ที่แบบคุมพวงมาลัยไว้ในเลนอะไรพวกเนี้ย เรื่องการลดเพิ่มความเร็วรวมถึงเบรกอัตโนมัติ ตามคันหน้าจนจุดหยุดนิ่งเลยนะ Stop and Go ค่อนข้างจะนวลจะเนียนนะครับเลเวลของอุปกรณ์กับตัวสมองกลเนี่ยค่อนข้างจะมีเสถียรภาพนะครับ ใช้กล้องอย่างเดียวก็เอาอยู่ การที่ไม่มีเรดาร์ด้านหน้าก็ดีนะครับเพราะว่าไทยเรานี่อุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็ชนท้ายกันใช่ไหมฮะเวลาที่มันแบบต้องซ่อมต้องอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะรออะไรกันนาน เขาขมวดแต่แบบทำกล้องให้มันแบบไฮเทคโนโลยีไปเลย แบบนี้ก็ดีเช่นกัน ส่วนเรื่องการปกป้องแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนอะไหล่สำคัญของรถเลยเนี่ย ก็โดยสเปคนะค่อนข้างจะทำการบ้านมาดีนะครับสำหรับมาขายในประเทศที่ อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับโอ้โหร้อนชื้นอย่างเราสารพัดสัตว์สารพัดสิ่งนะฮะ แบตเตอรี่เนี่ย เป็นโมดูล 9 โมดูล วางอยู่ในเคสเหล็กอีกทีหนึ่งแล้วเคสเหล็กเนี่ยก็จะมีชั้นของตัว PU เพื่อลดเสียง แล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนที่จะเกิดกับแบตเตอรี่นะครับเคสแบตเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็มีการ์ดกันกระแทกด้านล่างอีกต่อหนึ่งนะครับก็ ค่อนข้างที่จะปกป้องแบตเตอรี่แบบว่า ดีพอสมควรเลยล่ะ ส่วน ground clearance นะครับระยะต่ำสุดของรถถึงตัวพื้นถนนเนี่ย150มิลลิเมตร ก็ศึกษาดูนะครับ มันได้เท่านี้แหละสำหรับตัวซีดานนะคนที่แบบกังวลไปซะหมดก็คงต้องไปเล่นตัว SUV แต่จะบอกว่าตัว SUV ของเขาอะที่เป็นตัวไฟฟ้า ground clearance ก็ไม่ได้สูงมาก นะถ้าคุณเคยใช้รถ รุ่นเก่ารถน้ำมันรถไฮบริดแล้วสเปคมันประมาณเนี้ย ด้วยดีไซน์ของมันความยาวความสูงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนพวก D segment เหมือน Camry Accord นะครับแต่ตอนนี้เป็นรถไฟฟ้าแล้ว คือถ้าเคยขับรถแบบนั้นแล้วไม่มีปัญหานะครับ เนินสกัดความเร็วในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สูงมาก หรือถนนเข้าหมู่บ้านมันไม่ได้แบบเลวร้ายนะผมว่า L07 เนี่ย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากโหถ้าคุณได้ลองขับแบบผมอะ่ะ ถ้าผมจอง S07 ไปแล้วเขาจัดให้ขับแบบนี้นะ วันนี้ผมได้ขับทั้ง S07 พร้อมกับ L07 เนี่ยสลับกันขับอ่ะ ผมก็เปลี่ยนเลย จากจอง S07 ผมมา L07 พูดจริงๆนะคน Deepal ฟังอยู่ว่าเขาคงจะด่าผมเพราะว่าเขาจองก็สั่งรถไปแล้ว แต่ผมบอกเลยว่า โอ้โห ขับรถมีความสุขมาก นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยในส่วนของช่วงล่าง ล้อยางคือเดิมๆแบบใช้ได้เลย แบบ ขนาดขับใน track นะ ยังไม่รู้สึกว่าคุณต้องทำนั่นทำนี่แต่ก่อนเคยได้ยินไหมขับรถไฟฟ้าโอ้โหไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยางหน่อยผมว่าใช้ยาว อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย พร้อมใช้ นะครับ ค่อนข้างเป็นรถที่น่าเล่นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะฮะสำหรับรถไฟฟ้าที่ไซส์เป็น C บวก D segment แบบนี้ความคล่องตัวใช้งานในเมืองนะครับ ถือว่าผ่านหมดเลย ส่วนทางไกลนะตรงนี้ติดไว้ก่อน เดี๋ยวได้รถมาแล้วเดี๋ยวเอาไปทดลองใช้งาน นะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ย pain point ก็คือจุดตายจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแบบ เรื่อง ฟีเจอร์ฟังก์ชันราคาไหลนู่นนี่ก็เป็นองค์ประกอบ แต่ที่มันคาใจพวกเราเนี่ยก็คือระยะทางการวิ่ง อย่าง L07 เนี่ยเขาเคลมระยะทางวิ่งมา 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง เป็นมาตรฐาน NEDC นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะของ Deepal ในหน้าจอตรงกลางเขาจะมีบอกว่า คุณวิ่งได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่เข้าไปใน setting มันเลือกได้ว่าคุณอยากให้ตัวเลขที่โชว์เป็นมาตรฐาน NEDC หรือ WLTP นะครับ ถ้าเอาแบบ เอาสบายใจคุณก็กดให้เป็น WLTP ระยะทางมันจะหายไปเยอะครับ 60-70 กิโลเมตร แต่มันจะใกล้เคียงกับการใช้งานจริง ใช้งานจริงก็ยังลบอีกนะครับ ประมาณ 10%เผื่อเหลือเผื่อขาด ผมว่ามันแฟร์ดีนะฮะ คุณตั้งค่าเลยให้เป็น WLTP เราจะได้ไม่คาดหวังกับมันมากเกินไป จะได้บริหารจัดการไฟฟ้ารวมถึงระยะทาง แล้วก็วางแผนในการเดินทางได้นะครับ แน่นอนแหละว่า เขารู้กันหมดแล้ว เรื่องเครือข่ายการชาร์จไฟมันยังไม่สะดวกนะครับ ซื้อมาก็ต้องรู้อยู่แล้วนะชาร์จเต็มที่บ้านไปไหน แต่มันก็ต้องมีบ้างที่อยากจะเอารถไฟฟ้าไปไกลๆ มันมีอยู่แล้ว เห็นก็โดนกันทุกคนนะครับ ถ้าบริหารดีๆ แล้วตั้งค่าให้มันแสดงผลที่สะท้อนการใช้งานจริง อย่างมาตรฐาน WLTP เนี่ยก็จะทำให้เราใช้รถไฟฟ้าอย่างมีความสุขนะครับ ตรงนี้ก็ทำคลิปมาสั้นๆ มาฝากคนที่แบบจอง L07 ไปแล้ว ผมบอกเลยว่า รถค่อนข้างดีเลยนะ คุณสบายใจได้เลย รถนั่งสบายมากทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ขับดีด้วยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างดีเลย โดยเฉพาะการมี มาตรวัดเรือนไมล์อยู่บนพวงมาลัย แล้วคนที่จอง S07 ไปล่ะ นะถ้าผมบอกคันนี้ขับดีกว่า มันขับสู้ไม่ได้ แต่มันลุยได้มากกว่า เพราะว่ามันเป็น SUV ไง นะมันสูงกว่าเขานิดนึง อันนี้ ground clearance 150มิลลิเมตรตัว S07 เนี่ย S07 SUV เขา ground clearance 165มิลลิเมตรเพิ่มขึ้นมาอีกเซนครึ่ง เอาตัวเลขนี้ไปนอนกอดให้สบายใจนะครับ แต่แบตมอเตอร์นะฮะตำแหน่งการวาง layout อะไรเหมือนกันนะครับ เท่กว่าตรงล้อเขาใหญ่ล้อ 20 นิ้วนะฮะสำหรับตัว SUV แต่ถ้าใครจองตัวนี้ไปผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากพลาดในเรื่องของการรีวิวรถใหม่ๆ รวมถึงการทดสอบ L07 แบบจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ให้ติดตาม DriveAutoBlog ไว้นะครับ ทั้ง YouTube Facebook Instagram TikTok กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ